สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้วันที่ห้า สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตรงกับวันพฤหัส มื้อนี้เฮามีนัดกันครับ มื้อนี้เฮาสิไปเที่ยวกันเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวหน่องนำแน่นะครับ เด้อ ไอ้กดกระดิ่งนำนะครับจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวหน่องนะครับ มื้อนี้วันที่ห้าตรงกับวันพฤหัส เฮาสิพากันไปเที่ยว นะครับเนาะตามนัด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิวางตัวเลขให้นะครับ ว่ามื้อนี้บ่าวหน่องสิวางตัวใดให้ ตัวเลขชุดนี้ เป็นเลขฝันของบ่าวหน่องนะครับบ่าวหน่องฝัน เลขที่ให้มื้อนี้สี่โต เป็นเลขทะเบียนรถนะครับ จังใดกะ ให้ เอฟ ซี ทุกคน จงโชคดีนะครับ ในวันที่ห้ามื้อนี้นะครับผม มื้อนี้ เป็นจะได้ดอกบอกว่าถือคือกันครับผม มื้อนี้อาจสิมาแต่เสียงนะครับ บ่าวหน่องอาจสิบ่เห็น แต่ว่าบ่าวหน่องก็สิวางตัวเลขให้คือเก่า นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน จงโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ